สวัสดีครับ ผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวตลาดนัดเทพลีลานะครับ
วันนี้เกตตี้จะมารีวิวร้านอะไรครับ
จะมารีวิวร้านแคบหมูนะครับ
โอ้แคบหมู
ร้าน
โอ้แคบหมูนะครับอ่าสวัสดีครับ
เดิมนะครับ
อ่าพ่อค้ามีขายอะไรบ้างครับร้านนี้ครับ
มีแคบหมูมีปลาแดดเดียวทอดครับ
อ๋อมีแคบหมูนะครับแคบหมูนี่ทอดเองหรือเปล่าครับ
ทอดเองทำเองครับ
อ๋อ มีมีขายราคาเท่าไหร่บ้างครับ
อ่าจะมียี่สิบห้าสิบร้อยหนึ่งครับ
อ๋อ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาทนะครับ
เล็กสุดยี่สิบนะครับ ใหญ่ห้าสิบนะครับ ห้าสิบ อ๋อถ้าถ้าติดมันเท่าไหร่ครับติดมันครับ
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทนะครับ
อ๋อแล้วร้อยอยู่ไหนครับ
อันนี้อันนี้คอคอหมูติดมันเท่าไหร่ครับคอหมูติดมันร้อยหนึ่งนะครับ
ได้เลยนะครับ
ตอนนี้กำลังห่ออะไรครับ
อันนี้ติดมันครับผม
อ๋อแบบแบบติดมัน
ติดมันจะมีห้าสิบกับร้อยหนึ่ง
อ๋อ อาที่ตลาดไม่ได้ทอดให้ดูนะครับ
ไม่ได้ทอดครับ
อ๋อทอดจากบ้านเลยใช่ไหมครับ
ทอดจากบ้านครับ
ทอดแต่ละชุดนานไหมครับใช้เวลานานไหมครับ
นานครับผม
อ๋อ
ถามได้เลยครับ
แบบนี้บางทีเขาเรียกว่าอะไรหมูเชียงรายหรือเปล่าอันเดียวกันไหม
เป็นคอหมูพี่
อ๋อเป็นคอหมูนะครับ
เป็นคอหมูพี่
ครับ และนี่เรียกเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้กากมันครับ
อ๋อกากหมูนะครับ
ครับ
เกตตี้เกตตี้ ดูนี่ครับ
ลองชิมไหมครับ
บางบางคนก็เรียก แคบหมูนะ
แคบครับ
แคบหมูบางคนก็เรียกแคบหมู
บางคนก็เรียกแคบหมู
บางคนก็เรียกหนังหมูพองก็มีนะครับใช่ไหมหนังหมูพองก็มีนะครับแล้วแล้วแต่จะเรียกนะครับ
ผมเรียกแคบหมูครับ
ตักปั๊บหมดปั๊บเลยนะครับเห็นไหมครับ ช่วงวันธรรมดาขายที่ไหนครับ
อยู่พระรามสี่ครับ
อยู่พระรามสี่นะครับตลาดออฟฟิศใช่ไหมครับ พระรามสี่กล้วยน้ำไทยนะครับ โอ้ร้านนี้ก็ขายปลาทอดด้วยนะครับปลาแดดเดียวทอดนะครับ ร้านเดียวกันนะครับ เปิดเปิดสองร้านเลยนะครับ
เคยรีวิวร้านนี้นะครับแล้วผมมารีวิวร้านนี้
อ่ะเกตตี้คราวนี้อุดหนุนอุดหนุนพี่เขานะครับ อ่ะแบบนี้นะครับ เท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบบาทครับ
ให้นามบัตรพี่เขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้พีแซนและเกตตี้มีโชว์นะครับสองช่องมีสองช่องนะครับ
ครับโอเคนะครับขอบคุณที่ถ่ายทำนะครับ ขายดีๆรวยๆเฮงนะครับ อ่ะเกตตี้บอกลาผู้ชมหน่อยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคนะครับ ลาไปแล้วนะครับ ร้านแคบหมูนะครับ ลาไปแล้วนะครับ ตลาดนัดเทพลีลานะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ